Oh my god.
เรตติ้งมันตกต้องทำให้เรตติ้งมันขึ้นมาหน่อยวันนี้เจ๊ฝอยมาเอง ดับ ดับนี่เจ้าไม่เจอเลยไม่นะไม่เจอดิ ไม่นะครับโหล่อว่ะไอ้นู่นหลังนั้นนี่นุ่มเนี่ยนี่เรตติ้งมันอยากตกแม่งไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยหล่อทุกไหเลย ไอ้ตอมมึงไม่ต้องอิจฉากูนะกูวันนี้กูเป็นเจ๊ฝอยทอง เจ๊ฝอย เตี้ยเตี้ยเตี้ยนั่งดีๆเตี้ยยืนดีๆเดี๋ยวมีถ่ายรูปเออหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหล่อใช่ไหมแม่เออหล่อว่ะหล่อสุดๆอ่ะ แม่หัวเราะอะไรแม่หัวเราะหนูหัวเราะด้วย เออหัวเราะกันเรามานั่งหัวเราะกันดีกว่านั่งลง ไอ้ดับสวัสดีครับแม่หล่อใช่ไหมเออหล่อใช่ไหมเลย เจ๊ฝอย ให้ทำอะไรก็ถามพ่อ พ่อของเบสเรตติ้งไม่ตกหรอกลูกแม่เบสซื้อทองจริงให้เนาะ นะลูกเนาะเดี๋ยวแม่ถูกหวยกันนะไม่ถูกหรอกคุณใส่ยังไม่ได้ใส่หรอกชาตินี้แม่ไม่ถูกหวยจริง เฮ้ย ลูกพี่จำไม่ได้อยู่สิเจ๊ไฟไงลูกพี่จำเจ๊ไฟได้ไหม เฮ้ยพี่ช้างจำได้เออตัวอะไรวะโอ้ พี่ช้างตัวอะไรดิตัวอะไรวะ พี่ช้างยักษ์ตัวอะไรตัวอะไรโอ้ย ลำกงเฮ้ยตัวอะไรวะเฮ้ยตัวอะไรวะเอ้าตัวอะไร แม่ลูกพี่เป็นอะไรจำเจ๊ไฟไม่ได้เจ๊ไฟไงลูกพี่ โอ้ จำไม่ได้ไม่ได้ เจ๊ไฟไงเจ๊ไฟเจ๊ไฟแม่ลูกพี่จำไม่ได้เอาเจ๊ไฟออกก่อนจำไม่ได้ไงหนูไงลูกพี่